สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเจนุ้ย คัฟเวอร์นุ่นวรนุชฉบับฮาไดร์ผมโชว์รักแร้ขาวจนชาวเน็ตขำไม่หยุดอยู่บ้านจนผมยาวกระแสปังไม่ไหวจากบทคุณน้ำพิงละครกระเช้าสีดาสำหรับนักแสดงสาวนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีนางเอกสาวหน้าหวานแบบไทยๆมีเอกลักษณ์ที่ใครๆก็ต้องจำลุคเธอคนนี้ได้ด้วยทรงผมที่สวยสุขภาพดีจนหลายคนไดเรกมาขอเคล็ดลับผมสวยดูมีเสน่ห์ล่าสุดดีเจนุ้ยธนวัฒน์ประสิทธิสมพรลองอัดคลิป cover เป็นสาวนุ่นวรนุชโดยสวมวิกไดร์ผมฉบับสายฮาเผยแคปชั่นว่าเป่าลงนะอย่าเป่าขึ้นฮ่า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 ว่าจะ cover พี่แอสไซนุ่นวรนุชสักหน่อยทันทีทันใดนั้นเมื่อนุ่นวรนุชเข้ามาเห็นถึงกับต้องคอมเมนต์กลับว่าโอ้ยสวยท่ามกลางคอมเมนต์ด้วยความฮาจากชาวเน็ตเผยว่าอยู่บ้านนานผมยาวเร็วอีกท่านบอกว่าเหมือนมากครับอีกท่านบอกว่าจักขาวมากอีกท่านบอกว่ารักแร้ขาวเนียนกว่าหน้าหนูอีกค่ะอีกท่านบอกว่าใช่คุณนุ่นวรนุชเปล่าคะอีกท่านบอกว่าสวัสดีค่ะพี่โป่งปฐมพงศ์เป็นต้น ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ